เป็นทาสการตลาดไม่เคยเปลี่ยนนะคะ อันนี้นะคะ ไปได้ครีมน้ำหอมนะคะ หอมนานติดทน all day encapsulate technology นะคะเทคโนโลยีโลชั่นน้ำหอม ผิวหอมสวยเปล่งประกายสไตล์ฝรั่งเศส Perfume Glow Lotion Sweet Paris 5 in 1 UV Hya คอลลาเจนมีทุกอย่างเลยอะแล้วก็ไม่ได้ราคาแพงด้วยนะ นุ่มชุ่มชื่นออร่าวิงวิสซีนะคะมาดูหลังหน่อย อะไรนะ อ่านให้ฟังนะ บีเค All Day Glow Body Lotion นะ โลชั่นบำรุงผิวเพื่อผิวกระจ่างอมชมพูมีออร่าด้วยอนุพันธ์วิตามินซีและกลูตาไทโอนเพิ่มความหอมเย้ายวนที่น่าหลงใหลจากประเทศฝรั่งเศส ด้วย Encapsulation Technology กักเก็บความหอมในภาคเล็กที่จะค่อยๆ แตกตัวเผยกลิ่นหอมติดยาวนาน 12 ชั่วโมงพร้อม UV Protection ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดที่เป็นต้นเหตุของปัญหาผิว เติมความชุ่มชื้นให้อะไรนะ ด้วยสารสกัดจากอะโลเวล่าใส่จริงปะเนี่ยใส่ทุกอย่างแล้วราคาแบบไม่ถึงร้อยเนี่ยโซเดียมไฮยาลูโรเนตผสานด้วยคอลลาเจนจากปลาทะเลอนุพันธ์วิตามินอี ไม่ได้นั่งเขียนนะเพื่อบำรุงผิวดูเรียบเนียน มีสุขภาพดีผิวนุ่มชุ่มชื่นยาวนาน 12 ชั่วโมง ผิวดูสว่างกระจ่างใสผิวออร่า beauty วิง shimmer รู้จัก glitter ตัวนี้นะคะทำไมเราถึงซื้อ เพราะว่า หนึ่งนะคะไปเจอใน ad นะใน ad ใน Facebook เขาบอกว่า ผิวหอมเหมือนคุณหนูอายะอีกอันนึงก็จะเป็นเพจเหมือนเขาจะชื่อว่าเพจรีวิวสายฝออะไรสักอย่างนี่แหละเขาก็บอกว่า เขาทาตัวนี้นะ แล้วก็ผัวเขาเหมือนจะเป็นคนสเปนบอกว่าแบบเนี่ยผัวเขาถามใหญ่เลยว่าแบบทาอะไรมาหอมมากเลยเนี่ยเลิกหอมไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วแบบอีนี่เวอร์ปะวะอะไรเงี้ยก็เลยแบบ คือแบบไม่ได้แบบคือที่ซื้อมานี่คือไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยอยากให้ผัวหอมอะไรเงี้ยนะผัวไม่มี <laughs> คืออยากจะลองแบบเวอร์กันปะวะผิวหอมเหมือนคุณหนูเงี้ยแล้วก็แบบผัวต้องดมดมไม่ห่างเลยเหรออะไรเงี้ยผัวต่างชาติชอบอะไรประมาณนี้เออก็เลยแบบลองซื้อมาเดี๋ยวมาดูเนื้อครีมกันนะ อันนี้คือตัวเนื้อครีมนะคะ จะเป็นสีขาวอมชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีเห็นว่าจะมีเม็ด glitter นะคะ เดี๋ยวลองลูบแขนให้ดูนะ จะสังเกตว่านะคะ ถ้าโดนแสงโดนแดดหรือว่าทากลางคืน แล้วก็มีแสงไฟสะท้อนนะคะ น้องก็จะมี glitter สีออกทองๆเล็กๆวิ้งๆนะคะ ให้ดูชัดๆเลย เห็นเม็ดเล็กๆไหมมันอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะเพื่อความเนียนเนาะแบบว่าผิว glow ออร่าอะไรแบบนี้ ส่วนเนื้อครีมนะคะ ก็ไม่ได้ข้นเกินไปนะคะ แบบ เหลวๆกำลังดีนะคะแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ นี่เนาะส่วนสำหรับเรื่องกลิ่นนะ สำหรับเรื่องกลิ่นเราว่า ถ้าใครที่ชอบถ้าใครที่ไม่ชอบกลิ่นสังเคราะห์อย่าซื้อนะเราอะตัวเราเองอะเราไม่ค่อยชอบสังเคราะห์เท่าไหร่เนาะคือมันหอมนะแต่มันหอมแบบสไตล์กลิ่นสังเคราะห์น้ำหอมอะพวกแบบแบรนด์drugstore หรือว่า คือกลิ่นมันก็ไฮโซมานิดนึงแหละเทียบจากแบบน้ำหอมเทียบจากแบบครีมทั่วไปตามท้องตลาดเนาะกลิ่นมันจะไฮโซมานิดนึงแต่เป็นยังเป็นกลิ่นสังเคราะห์อยู่พวกแบบถ้าเทียบกับแบรนด์ต่างประเทศก็จะเป็นพวกแบบ Ted Baker อะไรเงี้ยที่มันแบบไม่ได้แพงมากที่เขาทำลายผลิตภัณฑ์ออกมาแบบไม่ได้แพงเวอร์เงี้ยเออนึกออกแต่ Ted Baker พวกแบบอะไรอะ ประมาณ แล้วว่า Body Shop ยังหอมกว่า คือมันออกเป็นกลิ่นสาวๆ กลิ่นแบบประมาณแบบ Victoria's Secret อะไรเงี้ย Ted Baker คือที่ต่างประเทศอีแบรนด์พวกนี้คือมันไม่ได้แบบไฮโซมากขนาดนั้นเนาะ เป็นกลิ่นที่แบบวัยรุ่นเขาใช้กันอะ เออ คือมันแบบไม่ได้แบบแพงไฮโซเท่าแบรนด์น้ำหอมเคาน์เตอร์แบบ high-end อะไรเงี้ย แต่เราเป็นสายชอบกลิ่นแบบว่ากลิ่นออกออร์แกนิกออร์แกนิกนิดนึงเงี้ย เออหรือว่าถ้าเป็นน้ำหอมก็จะออกละมุนละมุนหน่อยอย่างพวกอะไรอะ Body Shop บางตัวก็ได้พวก Yves Rocher พวกแบบ Bath and Body Works อะไรเงี้ยกลิ่นมันจะละมุนกว่า แต่ Bath and Body Works บางตัวก็กลิ่นคล้ายๆอย่างนี้นะ คือต้องไปเลือกดมเอาเนาะ ถ้าแบบว่ากลิ่นแบบออร์แกนิกออร์แกนิกเลยอย่างเงี้ยเราก็จะไปทางพวกแบบนั่นแหละเราชอบ Yves Rocher ของฝรั่งเศสนี่แหละเราชอบกลิ่นแบบว่าหอมละมุนละมุนพวกแบบเออลาเวนเดอร์ก็ลาเวนเดอร์ไปเลยอย่างเงี้ย green tea ก็ green tea ไปเลยแบบว่าถ้ากลิ่นอย่างนี้เราใช้แล้วคือมันหอมแต่เราเวียนหัว ใช่ โอเคจบการรีวิวเท่านี้นะคะ แบบตรงๆนะคะ ก็ สุดท้ายแต่ละผลิตภัณฑ์ก็ไม่ได้ดีเลิศแล้วก็ไม่ได้เลวร้ายเนาะมันอยู่ที่แต่ละคนชอบแบบไหนนะคะใครมีความเห็นอะไรบอกกันได้นะ